สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ตอนนี้นี่ผมมายืนอยู่บริเวณจุดด้านหน้าตลาดสดหรือว่าตลาดท้องถิ่นนะฮะก็ตลาดแห่งนี้นี่ตั้งอยู่ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ของประเทศมาเลเซียนะครับ ตอนนี้นี่ผมมาถ่ายคลิปท่ามกลางฝนตกโปรยปลายลงมาเลยนะฮะก็เป็นบรรยากาศในช่วงเวลาประมาณ 14:05 น.ครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าตลาดพาซาจรันราชาบอสนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งเนี่ยที่ ชาวมาเลเขารู้จักกันดีก็คือภาษา Chow Kit Road Market นะครับ ก็คือตลาดเชาคิดนะครับ ก็จะตั้งตามชื่อใกล้กับสถานีรถไฟฟ้านะ สถานีรถไฟฟ้าที่ใกล้กับบริเวณตลาดสดตรงนี้ก็คือสถานีเชาคิทนะครับ ตอนนี้นี่เป็นเวลาประมาณบ่าย 2 โมงนี่ก็ รู้สึกว่าเริ่มที่จะมีการเก็บของกันแล้วสำหรับพวกบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับ นี่ตรงนี้นี่เป็นโซนขายพวก อาหารทะเลนะ มีพวกปลา นะครับ แล้วก็จะมีพวกเป็น เนื้อสัตว์อย่างเช่นพวกเนื้อไก่นะ นะครับปลากุ้งนะครับ อาหารทะเลก็มีปลาหลากหลายชนิดนะครับ แล้วก็ราคานี่ก็จะติดครับ1 กิโล 23 ริงกิต 1 กิโล 5 ริงกิตเข้าวานไปนะฮะ ป้ายนี้ก็จะ ติด อยู่บริเวณ ด้านบนเนี่ยครับป้ายสีเขียวป้ายสีชมพูนะครับ เนื้อสัตว์เนื้อไก่นะครับ โอ้ปลานี่ก็ยังดิ้นอยู่นะ มีหอยมีเนื้อไก่นะครับสำหรับ ร้านที่ขายแบบ เน้นเป็นมุสลิมเนี่ยก็จะไม่มีเนื้อหมูนะก็จะเน้นเป็นพวกเนื้อปลาเนื้อไก่แล้วก็พวก บรรดาเนื้อทั้งหลายนะครับ ยกเว้นเนื้อหมูนะไม่มีนะ นะครับไก่นะครับ ตลาดแห่งนี้นี่ก็ถือว่าเป็นตลาดที่มีความคึกคักมากครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตลาดใหญ่ในกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ อาจจะไม่ได้อยู่ในบริเวณจุดของโซนใจกลางเมืองนะ แต่ก็ อยู่ในบริเวณจุด เรียกว่าแถวแถวแถบ ชานเมืองแล้วก็ดูมีความคึกคักนะครับ เพราะว่า มาไม่ไกลจากสถานีรถไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศ ด้านนี้กันบ้างนะ มีพวก เนี่ยครับปลาหลากหลายชนิดนะครับ มีปูด้วยนะครับ ผมก็ถ่ายไล่ดูให้ ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศของตลาดสดนะครับ ตลาดแห่งนี้นี่ก็ ขายของไว้สำหรับพวกของกินของใช้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนของอาหารนะฮะ ผู้คนนี่ก็จะมาซื้อของเพื่อนำไปประกอบอาหารนะครับ เนี่ยพื้นค่อนข้างจะเปียกครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไปของตลาดสดนะครับ ในบ้านเรานี่ก็ตลาดสดก็จะมีบรรยากาศแบบนี้ดูวุ่นวายแล้วก็ พื้นเนี่ยค่อนข้างจะเฉอะแฉะพอสมควรนะครับปลานี่ก็มีหลายขนาดนะ ทั้งไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่นะครับ ส่วนโซนตรงนี้นี่ก็จะเน้นขายพวกบรรดา เนื้อสัตว์นะครับเนื้อไก่เนื้อวัวนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะมีไปตลอดแนวยาวนั่นเลยนะสำหรับโซนพวกขายเนื้อนะครับ นี่ตรงนี้นี่เป็นพวก บรรดากุ้งนะครับ1กิโล30ริงกิตนะครับ ตอนนี้1ริงกิตนี่ตีเป็นเงินไทยนี่ก็ประมาณราวๆ8บาทนะฮะ ก็อาจจะบางทีนี่อาจจะไม่ถึง8บาทก็เฉียดๆนะครับ 7.70 7.80 นะครับแต่ผมก็ปัดเศษไปก็ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ8บาทนะครับสำหรับ1ริงกิต เนี่ยครับก็มีผู้คนมาเดินกันค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งคนที่เป็นมุสลิมแล้วก็คนที่ไม่ใช่ชาวมุสลิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโซนบริเวณด้านในตรงนี้กันบ้างนะฮะ ก็มาพร้อมกับบรรยากาศสายฝนโปรยปลายเลยทีเดียวนะครับ ในตรงด้านนี้นี่ก็จะขายพวกเป็นผักนะฮะผักสดนะมีหลากหลายแตงกวา กะหล่ำปีนะครับคะน้านะครับ กระเทียมพริก มะเขือเทศแครอทนะครับมะนาวนะครับ นี่เป็นกระเทียมนะครับ ข่าขิงตะไคร้นะครับใบมะกรูดนะ ก็มากันเต็มไปหมดนะสำหรับพวกบรรดาผักสดทั้งหลายนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ เวลามาเดินชมตลาดสดนะฮะผมก็เป็นคนหนึ่งครับเวลาที่เดินทางมาท่องเที่ยวในต่างแดนนะครับในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็มักจะหาโอกาสหรือหาเวลาที่จะไปเยี่ยมชมตลาดสดของแต่ละพื้นที่หรือว่าแต่ละท้องถิ่นนะครับ เพราะว่าตลาดสดของแต่ละแห่งเนี่ยก็เราจะได้เห็นบรรยากาศที่แบบ เจอผู้คนท้องถิ่นแล้วก็บรรยากาศวัฒนธรรมวิถีชีวิตของพวกเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตหรือวัฒนธรรมของพวกเขาจริงๆนะฮะ ก็ถือว่าตลาดแห่งนี้นี่เป็นตลาดในร่มนะฮะด้านบนนี่มีหลังคานะครับ บางที่นี่อาจจะเป็นตลาดโล่งแจ้งแต่ที่นี่นี่ก็ ตั้งเหมือนอยู่ในตัวอาคารนะครับแล้วก็จะมีหลังคานะฝนตกมาก็ไม่เป็นไรไม่เปียกนะครับ นี่ตรงนี้นี่ก็ยังขายพวก ผักสดเหมือนเดิมนะครับผักผลไม้ในการ ประกอบอาหารนะฮะ ผลไม้นี่ขออภัยนะผลไม้นี่จะอยู่บริเวณโซนด้านหน้านู้นนะครับตรงนี้นี่ยังเป็นพวกผักสดอยู่ ด้านตรงนี้นี่เป็นจุดที่จะเชื่อมเข้าสู่ตัวอาคารนะครับ ตัวอาคารด้านภายในนี่ก็ จะเป็น ขายพวกสินค้าทั่วไปครับของใช้ต่างๆนะครับ แล้วก็ยังมีร้านอาหารนะครับ ตรงนี้นี่เป็นองุ่นนะครับ 1 กล่อง 5 ริงกิตนะครับ ก็แล้วแต่สายพันธุ์นะครับ ถ้าสายพันธุ์ดีหน่อยก็ราคาแพงขึ้นไปหน่อย นะฮะ ด้านนี้นี่ก็ยังเป็นโซนของผักสดนะฮะ ผักสดนี่ก็จะอยู่บริเวณแถบนี้นะครับ เนี่ยครับก็หลายร้านนี่ก็จะเหมือนกันนะสำหรับสินค้านะครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากครับสินค้านี่ก็จะคล้ายๆกันนะผักนะครับ ตะไคร้แตงกวามะนาวมะเขือเทศแครอท นะครับกะหล่ำปีนะครับ แล้วก็ ผักอีกมากมายหลายชนิดนะครับ ส่วนด้านนี้เรามาดูกันบ้างครับ ด้านนี้นี่ก็จะเป็นโซนของพวก ผลไม้นะครับ แต่ก็จะมีผักสดนี่ แซมมาบ้างนะครับ ตะไคร้แตงกวาฟักทองนะครับ มะเขือเทศนะ นี่ครับพ่อค้าแม่ค้านะ ก็มีอยู่มากมายนะครับ ของสินค้าต่างๆนะใครที่ต้องการซื้อ เพื่อนำไปประกอบอาหารนะครับ ด้านนี้นี่ก็จะเป็น โซนของผลไม้ครับลำไยนะครับ มะม่วงนะมังคุดนะครับ แล้วก็มีแก้วมังกรมีเป็นฝรั่งมี มะม่วงนะ เนี่ยครับก็ผลไม้นี่ก็ไม่ต่างจากเมืองไทยนะครับ มีอยู่มากมายเลยนะฮะ ราคานี่ก็ติดชัดเจนนะครับเนี่ยครับ ขาย1กิโล2กิโลก็ว่ากันไปนะ นะครับ ผลไม้เงาะนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นี่ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวก็จะมีทุเรียนนะครับ ทุเรียนนี่ก็เปรียบดังพวก ราชาของผลไม้นะครับ
Rambutan, kola
นะครับ
rambutan.
1กิโล
Mangosteen.
7ริงกิต
Kolo mangosteen. Kol.
mangosteen
Mangosteen.
mangosteen นะครับสำหรับมังคุดนี่ชมพู่นะ นี่ครับทุเรียนนะครับ ขนุนนะครับ กล้วย นะครับกล้วยนี่ก็แขวนเอาไว้นะ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นแตงโมนะครับ นี่ครับบรรยากาศของโซนขายผลไม้นะครับ ที่ตลาดสด Chow Kit นะครับ นี่องุ่นนี่ส่วนใหญ่นี่ผมเห็นแล้วจะแพ็คใส่กล่องนะเช่นเดียวกับพวกแอปเปิลนะฮะ แล้วก็จุด สิ้นสุดปลายทางนี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะด้านนอกนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ด้านนอกนี่ก็ฝนตกโปรยปลายลงมานะ เนี่ยตรงด้านนี้นี่ก็ เน้นๆเลยก็คือโซนขายพวก ผลไม้นะครับ เดินไปตรงนี้นี่ก็จะเป็นโซนขายผลไม้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ด้านบนนี่ก็จะมีการ ประดับธง Malaysia นะครับ นี่ครับก็คือบรรยากาศส่วนหนึ่งของ ตลาดสดเชาคิทนะครับ ก็เป็นตลาดสดอีกแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นตลาดสดที่ค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่นะที่ตั้งอยู่ใน กรุงกัวลาลัมเปอร์ของประเทศ Malaysia นะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งที่นำมาฝากกันนะครับสำหรับ บรรยากาศของตลาดสดเชาคิทในช่วงเวลาประมาณ 14:14 น.นะฮะ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของตลาดสดเชาคิทนะครับ ที่ตั้งอยู่บริเวณจุดของกรุงกัวลาลัมเปอร์ในประเทศ Malaysia คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ